สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พาแม่มาเลาะป่าเห็ดนะคะ เมื่อวานได้หน่อไม้วันนี้ได้เห็ดค่ะแม่ ดูดูดูหลังจากอบอ้าวนะคะฝนไม่ตกหลายวันแม่แม่ค่ะ ดอกสวยสวยงามขนาด ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูพาแม่เก็บไปเรื่อยๆเด้อแม่แม่จ๋าอันพอควันกะหา คนก็เริ่มมาแล้วนะคะแม่ คนเริ่มหูแล้ว นี่นี่นี่ดูกลุ่มนี้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นน้ำเห็ด ขอถ่ายคลิปไปฝากแม่แม่เด้อค่ะ เด้อวันนี้ก็มีผลไม้นะคะสิบห้าตะกร้าเด้อแม่แม่สิบห้าตะกร้าห้าร้อยคะแนน แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตมาหาเห็ดก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแม่แม่เดี๋ยวพาแม่แม่ไปเรื่อยๆโอ้ยมันมีหนามคอยจะทิ้งมีดแล้วโอ้โอ้โอ้จุดเลยพี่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 เห็นบ่น่ะแม่เขาสิย่างไปเหยียบเห็ดไปแม่แม่ดูค่ะ
นี่นี่นี่พี่งาม
โอ้ยแม่แม่เห็ดยูคานะคะ เห็ดผึ้งขมโอ้ยฝากก่อนนี่นี่นี่งามกว่าพอควานพี่เดี๋ยวมาเบิ่งโอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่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 
เจอเหยียบมาทำไม
เออเปล่าย่างมาตื่นเต้นตื่นเต้นอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เดี๋ยวเขาจะได้ยิน
เอานิ่มๆก่อนสักวัน
โอ้ยอยู่ใต้นี่งามแม่แม่เอ้ยคุณนะแม่แม่โอ้ยขาตายขาเห็ดข่อยคุณนะแม่แม่เห็นไหมดอกสีม่วงๆนี่ใช่หมดเลยตายแล้วเอามองยากๆก่อนเด้อแม่พี่พี่พี่พ่อบ้านไต่กอเต็มเบิดเลย คุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจดอกสดดอกอันนี้ก็หรือว่าจะเมตตานะคะ ป้อนผลไม้แม่น้ำหวานก็ยังขายอยู่เด้อแต่ว่า <laughs> แม่ควานขออนุญาตเลาะปลาเห็ดก่อนจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ แวะเมตตาป้อนกล้วยแม่น้ำหวานด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะจบคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ